ก็วันนี้เป็นเกมที่ทค่อนข้างละอยดคัเพราะเซซโซเขากมา็มาดีแล้วก็วันนี้ถึงก็จะชงนักเตะที่เป็นทีมจากชุดสองแต่ว่าคุณภาพของเขากับเรามันค่อนข้างจะแตกต่างในเรื่อง,องสปีดบอลนะครับเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับตรงนี้เราแมตช์ที่สองเราต้องเจอเขาอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ถามว่าพอใจไหมสำหรับหนึ่งแต้มก็พอใจแต่ว่าหน้าเราก็ต้อง ทำการบ้านหนักขึ้นเพราะเชื่อว่าแนหน้าเขาต้องส่งตัวหลักลงแน่นอนเพื่อจะเก็บแก้มจากเรางนั้นก็เป็นงานหนักของเราอีกหนึ่งมน่ะนะครับแล้วก็ต้องคิดว้ที่จะเข้ารอบอีกต่อไปถ้าเกิดเราจะต้องการเข้ารอบต่อไปเราจะต้องทำยังไงตเลขามะนะครับเโค้เซอ์บอลเด t นท t กเดย์รีสูว u ที e วีดรอว์เกนเซเลโซโอเคเอสวีเอชูซีออนเดอะเซเลชันลิสต์เมเบยูคิดซีเดอะเซเลโซเอนเมนี่ออฟเ Not the first selection to the to the game today, but you will see that the quality of the the game and the speed and the discipline, of the play and we, we that caused us some um, uh, many problems. But so we, we have also play well in the defense. So Jose he is okay about one one point, but next next is the next tour we we have to play with them again. So we have to. work a lot and cover our mistake and if we want to go uh, to have a chance to go to the next round we have to learn and we have to improve if we want from this any question from the media มีคำถามจากมีที่สื่อไหมคะถ้ามีสามารถใช้ไมโครโฟนได้เลยค่ะแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็ถามคำถามได้เลยนะคะ so we have the question from media outside please turn up เอ่ีจากน่นนอกสยามสปอร์ตนะครับผู้เสิร์ฟประตูมางงอนุสิทุคานี้ที่เปลี่ยนตัวในช่วงค่ึ่งหลังมีอาการบาดเจ็บข้ามาที่ไหนครับคอยดูที้อมือของผมแก็ไอ้นมเจอร์นาที่จะเจอหลับเซริมโซ่หรอม่ครัก็ต้องกลับไปเช็คนะครับมันก็ส่งผลในท็อไม้แต่ว่าประตู3คนเนี่ยแต่ผมว่าฝีมือใกล้ๆกันแต่ว่าอยู่ที่เรื่องของการเหลือล้างสนามของวัชระนะครับที่ไม่ค่อยได้มีเกมนะครัตัวเนี้ยอาจจะมีผล แต่เดี๋ยวต้องให้ทีมแพทย์แล้วก็ทีมฟิสิโอของสโมสรชี้อีกครั้งนึงว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ about the question that uh, they asked about our keeper Wood r w s i s u p a that injury on the second half u uh, how h serious of t h e t h a t injury and we it will cause us about the next game so coach answer that we now we we have to check him with the doctor and also our medical team And so, of course, we believe that our, we have three keepers that not have too much difference. So, just like we, we, uh, we put Vachara on the game today, and he just lacked all the match for a long time only. So, we will have to take a look and we will see what, what we can do and what he can play or cannot play. Any questions from the audience? Coach, when you when you saw the s e r e z o starting lineup today, you, mentioned they, they, made many changes. Were you surprised? And what was your expectation when you saw that of, of what would happen in today's game? ก็ถามว่าวันนี้หลังจากที่เราเห็นไลฟ์อัพว่าเซเลโซสกาเนี่ยส่งปิดได้มีการเปลี่ยนทีมเยอะแล้วก็โค้ดทําที่คิดว่ามีผลต่อการแข่งขันไหมหรือว่ามีผลหรืว่าเรื่องเกมวันนี้มีผลอะไรในการที่เขาส่ง นี่มีผลอยู่แล้วครับเพราะผมที่ว่าเขาเขาเขาก,กลุ่มความได้เปรียบไว้นะครับเขาเก็บไปหกแต้มวันนี้เขาแก้จากพัพตัวเล่นหลักนะครับเพื่อให้ทีมสองได้ลงเล่นนะครับแล้วก็ดูเกมเราด้วยนะครับแล้วก็แมตช์หน้าเนี่ยเขาจะสมตัวหลักลงเพื่อจะเก็บแต้มจากเราเพื่อจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มฉะนั้นตรงนี้มีส่วนงสงคัญสําหรับทีมเราเหมืนอนกันเพราะด้วยการลาของนักเตะนะครับแต่ว่าคิดว่าจะต้องทำกันได้นะ ครับนาทีจะต้องเจอตัวละครเสือสุกครับโค้ชเชื่อว่าเป็นวีซ่าเดอร์สไลชั่นนี้ไม่ได้ทำให้เราเสียอะไรเลยแต่โค้ชเชื่อว่าการที่เสือสุกสก้าทีมนี้เป็นเพื่อนที่ดีเพราะว่าพวกเขาได้หกคะแนนและพวกเขามีข้อได้เปรียบในตำแหน่งแรกของกลุ่มและดังนั้นพวกเขาจึงมีโอกาสที่จะยกตัวผู้เล่นสำคัญและยังดูทีมเทคนิคของเราอีกด้วย And maybe next game he, he, he will share the team again to play against us because we, we know each other. But okay, it's also good for us to, to earn a point today. And so we, we will have to, a lot of work to do because we, we have many players with uh, fatigue. And so next game they will put the best player to, to earn a point from us for sure. But we also will work on fatigue for the next game. a n Yes. o t h r q u e t i o n Which I just just wanted to ask you about what current goal. Um, What did you What did you think? รู้สึกคิดยังไงกับลูกยิงของปกรณ์นะครับก็เป็นลูกที่เอ่อเป็นลูกที่เรามีโชคนะครับจังหวะนั้นประตูอาจจะอาจผิดพลาดเพราะเป็นประตูเอ่อจะเป็นประตูมือสองหรือมือสามของทีมของเซียโซ่นะครับแต่ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีบฟุตบอลมันมีอยู่แล้วนะครับในเกมฟุตบอลมันมี เรื่องของโชคของจะของดวงอยแล้วนะครับโค้ชเซ a มิส์อีส์ไลก์กับบิทออฟลัคกี้กอล so maybe the keeper uh, they estimate the ball not uh, miss and uh, miss the miss to estimate the ball and so we earn that goal but uh, maybe next next game we don't know even they play uh, this keeper or change again but it's it like that i s football which happen somehow you have a bit of luck